นะคะหนึ่งสองสามสี่ท่านนะคะตอนนี้ <laughs> แหมเป็นกำลังใจกันให้น่าดูเลยนะคะ
เอาละครับ
ครับผม
คุณเบญจาทิพย์นะฮะตอนนี้วิ่งมาถึงระยะแล้วครับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเรียบร้อยครับคุณเบญจาทิพย์นะครับ
ค่ะ <laughs> จ้ะ
ก็จะสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวจะส่งธงต่อให้กับคุณ Khwandarin
ขันข้าวขันขาวค่ะขออภัยค่ะ
ขันขาวนะครับ อายุสามสิบแปดปีประกอบธุรกิจส่วนตัวครับ
ครับผม
เป็นท่านที่เจ็ดของวันนี้แล้ว
เย้สาวๆอีกแล้วนะคะก็ยังคงขึ้นเนินเหมือนเดิม <laughs>
ยังอีกยังไม่ไปอีก
โอเคเดี๋ยวดิฉันฝากหน้าที่ต่อนะคะให้กับพี่โดค่ะจะลงไปเดินเป็นกำลังใจให้กับ
ไปเดินเหรอไปเดินเหรอ
นักวิ่งด้วยใช่ค่ะ
เอาละฮะตอนนี้คุณหน้าต่างนะครับ ด้วยความที่เป็นผู้หญิง ที่รับผิดชอบต่อคำพูดนะฮะ ไปเออ ไม่ได้นะฮะ อะไรอย่างนั้นนะ โอเค อ่ะครับมาดู คุณ Khwandarin นะฮะ วิ่งขึ้นเขากัน นะครับ อย่างที่บอกนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมงานเราเนี่ย ทำไมทำกับสุภาพสตรีแบบนี้ พอเวลาวิ่งขึ้นเขาที่ไรเนี่ยผู้หญิงตลอด นะฮะ ทีเวลาแบบทางเรียบๆส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ชาย อันนี้แค่จากการสังเกตนะครับไม่ได้แบบว่ามีใจอคติอะไรนะฮะ แต่สังเกตว่าเอ๊ะจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ทีเมื่อกี้ตอนเนินที่ยังไม่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนี่ย เป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยวิ่งสบายๆกันมา คุณ Khwandarin ก็จะต้องวิ่ง ขึ้น เนินแบบนี้นะครับอีกหนึ่งกิโล โดยมีตอนนี้ นอกจากพี่กิ๊กที่เป็นมาแชลแล้วนี่ก็ มีคุณหน้าต่างนะครับด้วยการที่เขา บอกเอาไว้ว่าถ้ามีใครพิมพ์คำว่า Road to Tokyo สองพันยี่สิบ เข้ามาใน คอมเมนต์เกินหกคนนี่เขาจะลงไปวิ่งนะฮะ ตอนนี้เขาก็ได้ทำตามคำพูดแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นผู้หญิงที่น่านับถือมาก ที่รักษาคำพูดของตัวเอง ไปวิ่งเป็นเพื่อนกับคุณ Khwandarin ซึ่งลงไปปุ๊บก็เป็นภาระทันทีนะครับผม ก็แจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าวันนี้เช้านี้เนี่ยในเขตจังหวัดลำพูนนะครับเราจะมีนักวิ่งเพียงแค่แปดท่านเท่านั้น พอแปดท่านนี้วิ่งเสร็จ เราจะถึงรอยต่อระหว่างลำพูนกับลำปางครับ หลังจากนั้นทีมงานก็จะนำธงนะครับขึ้นรถครับ เพื่อที่จะเคลื่อนขบวนต่อไปผ่านจังหวัดลำปางนะครับ ไปยังรอยต่อระหว่างลำปางกับจังหวัดแพร่ อันนี้ก็จะถือว่าเส้นสิทธิ์สิทธิ์ เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ของเรานะครับอันเนื่องมาตรการของจังหวัดลำปางนะครับ อันเนื่องมาจากมาตรการของจังหวัดลำปางนะครับไม่อนุญาตให้มีนักวิ่งลงไปวิ่งนะครับ เราก็เลยต้องนำธงขึ้นรถแล้วก็เคลื่อนขบวนต่อไป อ่ะด้วยความที่คุณหน้าต่างนะฮะรักษาคำพูดนะครับ เราก็จะให้ช่างภาพของเราถ่ายภาพสวยๆให้หน้าต่างแล้วก็ขอเชิญคุณหน้าต่างกลับขึ้นมา บนรถถ่ายทอดสด เหมือนเดิมได้ นะครับผม วิ่งตามมาฮะ วิ่งตามมาฮะวิ่งตามมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วฮะ อ้าวรถวิ่งหนีเลย เอาละครับ เธอที่เป็นผู้ที่ รักษาคำพูดนะครับผม ยังไงนะยังไงนะพูดหน่อยดิทักทายหน่อยดิ
เอ่อขอแอมโมเนียหน่อยค่ะ
<laughs> ผมว่าอย่าแอมโมเนียเลยผมว่า ambulance เลยดีกว่า นี่ฮะขณะคุณฮานาโกะยัง ส่งข้อความมาบอกว่าพี่ต่างสู้ๆและคุณฮานาโกะก็ต้องเชียร์คุณ Khwandarin ด้วยนะฮะ เพราะว่าเป็นสุภาพสตรีที่จะต้องมาวิ่งขึ้นเนินแบบนี้ สามารถคุยเล่นกับพี่กิ๊กมาแชลเราได้นะครับพี่ Khwandarin เพื่อจะแบบผ่อนคลายและทำให้เพลินๆวิ่งขึ้นเนินไม่คิดอะไร
แต่เมื่อกี้พี่กิ๊กไม่ได้ทำให้ดิฉันรู้สึกแบบ สบายใจหรืออะไรเลยนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่าวิ่งมาได้สักพักนึงหันไปถามพี่กิ๊กว่าเออ พี่กิ๊กเราวิ่งมากี่ร้อยเมตรแล้วคะ
เออ
พี่กิ๊กบอกเออสามร้อยเมตร โอ้ยังวิ่งไม่ถึงครึ่งงงมาก
คุณจ้อจี้บอกว่า อาร์ ไอ พี ครับคุณต่าง
เอ๊ะมันคำมันคุ้นๆนะคะ อาร์ไอพี
ครับผม
แปลกๆนะคะที่จะไม่เสียชีวิตนะคะ คุณจ้อจี้คุณคนแรกเลยนะคะ นำเพื่อนพิมพ์นะคะ โอ้โห นี่คือแบบ คิดดูว่าต่างอะลงไปวิ่งได้ไม่ถึงหนึ่งกิโลอะค่ะ แล้วก็เหนื่อยขนาดนี้ แล้วนักกีฬาที่เป็นแบบนักกีฬาทีมชาติอะต้องมีแบบการซ้อมเป็นโปรแกรมซ้อม ซ้อมทั้งวันเป็นอาชีพอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่อยากนึกเลยว่าเรื่องวินัยความเหนื่อย ความมีวินัยของแต่ละวันของเขาเนี่ย โอ้โห สุดยอดมาก
ใช่ครับ
ยอมรับเลยค่ะ อ่าคุณวิสารคะเขาเขาเลิกพิมพ์ Road to Tokyo สองศูนย์สองศูนย์แล้วค่ะ
พิมพ์ได้พิมพ์ได้
<laughs>
พิมพ์ได้
พิมพ์มาเป็นกำลังใจได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
หยอกหยอกโอเคนะคะ แล้วก็ตอนนี้โอ้โหคือเส้นทางโหดจริงๆนะคะเป็นเส้นทางแบบขึ้นในลักษณะที่ชันมาก
ครับ
ความชันนี่ถ้าอยู่บนลู่วิ่งต่างว่าแบบระดับสามระดับสี่เนี่ย
อืม
เพราะปกติเราก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยได้วิ่ง เส้นทางที่แบบที่ไม่ใช่ลู่วิ่งคือลู่วิ่งวิ่งแล้วเหนื่อยน้อยกว่าแบบนี้อีกนะคะ
ครับ แต่ว่าลู่วิ่งก็จะปรับได้ใช่ไหมว่าแบบว่าระดับประมาณไหนอะไรเงี้ย
อันนี้มันเหนื่อยมาก ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห ยอมรับเลยครับว่า
จริง
แค่มองขึ้นไปก็
ๆใช่
รู้สึกเหนื่อยแทนแล้วอ่ะ
แล้วคือมองขึ้นไปเนี่ย เราเหมือนกับจะแหงนคอมองนะคะ โอ้โห แต่คือต้องยอมรับว่าเส้นทางโหดจริง แต่ว่าเส้นทางสวยนะคะ คุณ Khwandarin นี่ ไม่ทราบว่าเมื่อเช้าทานอะไรมาคะ คุณไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ โอ้ยังยิ้มหวานได้เหมือนเดิม
สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้คุณ Khwandarin แบบเพลินๆได้ก็คือ
ค่ะ
ยิ้มสู้กับกล้องไว้
นี่จะได้ลืมระยะทางไปเลย
จะได้ภาพสวยๆกลับไป
อ่า
อ่า
แล้วคุณ Khwandarin บอกว่า เอ๊ะแบบอยากจะได้ภาพก็คือต้องเข้าไปที่เพจ Road to Tokyo สองศูนย์สองศูนย์ ใช้สแกนใบหน้าได้เลยนะคะ
จะมีลิงก์กดเข้าไปแล้วก็เราก็สแกนใบหน้าได้
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับ เราก็สามารถที่จะโพสต์ภาพ
ค่ะ
แบบไหนนะฮะที่เราอยากจะเรียกว่าโพสต์
เป็นรูปโปรไฟล์ก็ได้
ใช่
เป็นในหน้าปก Facebook ก็ได้ ได้หมดเลย
จริงๆแล้วเมื่อกี้ตอนคุณหน้าต่างลงไปวิ่งเนี่ยน่าจะให้คุณหน้าต่างแนะนำคุณ
จ้ะ
Khwandarin ว่าเอ๊ะตอนนี้วิ่งมาถึงตรงนี้ควรจะทำหน้ายังไงดียิ้มยังไงหรือทำท่าแบบไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ ท่าไหน อย่างนี้โอ้โอ้ยตอนนั้นหนูลงไปวิ่งหนูก็ไม่มีอะไรจะคิดแล้วค่ะพี่โด
เออ แล้วฮะ
แค่ลำพังวิ่งยังลำบากเลยนะคะเมื่อกี้
อ๋อ
โอ้
เพราะผมเห็นคุณหน้าต่างแบบมีท่าโพส
เอาหลายท่าอย่างนี้
ใช่ นะครับผม
อ่า
เอาละครับตอนนี้คุณ
จ้ะ
Khwandarin นะครับวิ่งมาถึงระยะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม แล้วก็ทำการใส่หน้ากากอนามัยก่อนนะคะ ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็หลาย ๆ ท่านก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ รวมไปถึงทีมงาน Road to Tokyo สองพันยี่สิบ ปฏิบัติการดูแลเรื่องมาตรการของโควิดอย่างเคร่งครัดมาก ๆ นะคะ รวมไปถึงนอกจากการสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วค่ะ ก็จะต้องใส่ถุงมือทุกท่านนะคะ ใส่แล้วก็ทิ้งนะคะ
และตอนนี้นะครับส่งธงต่อให้กับคุณสมหมายวะอาบสุวรรณนะครับ ถ้าผม
ใช่ไหมคะ
อ่านผิดขออภัยนะครับ
ค่ะ
คุณสมหมายวะอาบสุวรรณนะครับ เป็นผู้รับเหมานะครับ
ค่ะ
อายุ สี่สิบสอง ปีครับ
นี่